สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจี๊ยบนะคะจะมาเล่าเรื่องของ น้องแป้งนะคะน้องแป้งนะคะเขาอาศัยอยู่กับแม่ของเขานะคะเขามีอาชีพทำสวนนะคะแล้วก็แม่ของเขานะคะ ทำสวนผักแล้วก็ทำสวนดอกดาวเรืองด้วยนะคะแล้วก็ แต่พี่สาวของแป้งอ่ะเรียนจบก่อนแล้วแล้วก็ไปทำงานที่เชียงใหม่แล้วก็ได้มีแฟนนะคะแฟนของพี่สาว ของน้องแป้งอ่ะคือพี่ฝนนะคะพี่ฝนไปมีแฟนได้กับเจ้าของโรงแรมนะคะแล้วตอนนี้แม่ของน้องแป้งก็อยากให้แป้งนะคะ ไปทำงานกับพี่สาวก็เลยโทรไปหาพี่ฝนว่าเออเนี่ยฝนช่วยฝากงานให้น้องหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ พี่ฝนก็บอกว่าเออส่งมาเลยส่งมาเลยเดี๋ยวจะฝากงานให้แป้งก็เลยจำเป็นต้องขึ้นไปทำงานกับพี่ฝนนะคะ จริงๆแล้วอะแป้งเขาไม่อยากขึ้นไปเลยนะคะรู้ไหมทำไมนะคะที่ไม่อยากขึ้นไปก็เพราะว่า ตอนที่เขาอยู่ที่สวนอะวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะแม่เขาอะให้เขาอะไปทำสวนวันเสาร์อาทิตย์ที่สวน อย่างไปถอนหญ้าไปเก็บดอกดาวเรืองไปตัดผักมาขายเนี่ยแต่แป้งเป็นผู้หญิงที่ขี้เกียจไม่อยากไปทำสวนกลัวตัวดำกลัวไม่สวยกลัวไม่มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างนะคะ กลัวไม่มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆก็เลยไม่อยากไปทำสวนแล้วก็แป้งก็นอนเล่นอยู่ที่เสื่อมีเสื่อแบบกว้างๆอยู่ใต้ต้นสวนใช่ไหมคะแล้วก็แป้งก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่ยอมทำสวนจนเวลามันใกล้จะบ่ายแล้วอะก็ยังติดเล่นเกมติดอะไรอยู่ อยู่ๆก็มีลุงข้างบ้านลุงข้างสวนอะมาคุยกับแป้งถามนู่นถามนี่จริงๆแล้วว่าลุงเขาอยากมาคุยเขาอยากหลอกแบบ เขาชอบหนูแป้งละค่ะก็เห็นว่าหนูแป้งสวยเป็นคนที่สวยขาวผิวน่ารัก หุ่นอวบอั่นอย่างนี้ค่ะตรงนั้นก็บลึ้มนะคะตรงนี้ก็บลึ้มนะคะทำให้ลุงแบบว่าอยากที่จะเป็นแฟนของหนูแป้งนะคะลุงก็บอกว่าเดี๋ยวลุงช่วยหนูแป้งทำสวนหมดทุกอย่างเลยถอนหญ้าเก็บผักเก็บดอกดาวเรืองหนูแป้งบอกอย่างนั้นก็ได้ค่ะถ้าลุงช่วยแป้งทำนะคะแป้งจะให้ลุงเข้ามานั่งอยู่ในเสื่อกับแป้งด้วย ลุงก็ทำเสร็จสิ้นทุกอย่างที่ลุงบอกกับหนูแป้งไปนะคะสุดท้ายลุงเขาก็มานั่งที่เสื่อหนูแป้งก็เลยแบบเอาน้ำเย็นๆเทให้ลุงกินไปสักแก้วเป็นตามมารยาทนะคะเป็นตามมารยาทแล้วตอนนี้ ลุงเขาไม่รู้จะหาข้อความอะไรมาคุยกับแป้งแต่เขาอยากอยู่กับแป้งเขาก็นั่งเข้าไปใกล้ๆกับหนูแป้งใช่ไหมคะแล้วลุงก็บอกว่าไหนๆเอามือมาให้ลุงดูหน่อยซิเดี๋ยวลุงจะดูลายมือให้ หนูแป้งเขาก็ให้เอามือไปให้ลุงดูลายมือนะคะ ลุงก็บอกว่าเนี่ยหนูแป้งนะ หนูแป้งเป็นคนสวยน่ารัก โตขึ้นนะ หนูแป้งจะได้มีแฟน แล้วแฟนจะได้เป็นแฟนแก่นะอะไรแบบนี้ แป้งก็นึกในใจแบบ จะจริงเหรอ แป้งไม่ชอบผู้ชายแก่ แล้วถ้าเกิดแป้งได้แฟนแก่หรือผัวแก่ เขาต้องรอแป้งแน่ๆอะไรเงี้ย สุดท้าย นั่งไปนั่งมา ตอนแรกก็นั่งดูลายมือ ดูไปดูมานะคะ ดูกันยันท่าไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็ ดูกันไปถึง ดอกไม้ทั้งสองข้างของแป้งนะคะ ก็ถูกลุงดูหมดสิ้นเลยค่ะ แล้วก็ลงมาดูถึงข้างล่างของแป้งเลยนะคะ แล้วเขาทั้งสองคนนะคะ ก็ใช้เวลาในการดูลายมือกันนะคะ อยู่ที่เสื่อนั้นน่ะ ไม่จะดูท่านั่งก็ท่านั่งก็ดูด้วยกัน จะยืนดูท่ายืนก็ดูพร้อมกัน จะยืน ดูค่าแมวเหมียวน้อยๆเขาก็ยืนอยู่ด้วยกัน ทั้งหมดแป้งก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้ก็เลยปล่อยเถิดเทิงตามอารมณ์ของตัวเองไปนะคะ สุดท้าย แป้งกับลุงก็มีความสุขด้วยกันนะคะ อยู่ท่ามกลาง สวนผักสวนดอกดาวเรือง แป้งก็ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ เธอก็สงสัยจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอก็ส่งเสียงออกมาแบบ ใครมาร้องเรียกหรือว่าใครจะยังไง เธอกับ แป้งกับลุงก็หักห้ามใจกันไม่ได้แล้วนะคะ ลุงก็ใช้เวลาอยู่กับแป้งจนแบบประมาณ6 โมง แล้วก็พาแป้งไปส่งกลับบ้าน แล้วแป้งยังบอกกับลุงอีกนะคะ ลุงขาลุงขาพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมมาช่วยแป้งอีกนะคะ ลุงได้ยินแป้งเท่านั้นลุงถึงกับยิ้ม ว่าเออหนูแป้งชอบคนแก่นะ ติดใจคนแก่นะ เออแบบติดใจเครื่องจักรใหญ่ๆของเขานะในที่จักรมันสูบเข้าสูบออกทำให้แป้งรู้สึกร้อนรุ่มไปในหัวใจของเขานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แป้งกับลุงก็ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไปช่วยกันเก็บผักเก็บดอกดาวเรืองนะคะ เก็บกันไปเก็บกันมานะคะ เก็บกันจนแป้งนี่หลงรักลุงไปเลยค่ะ แล้วสุดท้ายแป้งก็ต้องไปทำงานเชียงใหม่อยู่กับพี่สาวของเธอแต่จริงๆแล้วเธอไม่อยากไปนะคะ สุดท้ายเธอก็หนีกลับมาหาแม่อยู่กับแม่เธอเหมือนเดิมนะคะ เธอก็จะแอบไปหาลุงทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่พอหลังจากนั้นเธอก็ไป หาลุงเป็นประจำเป็นประจำนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นความลับต่อไปนะคะ ที่หนูแป้งแอบมีอะไรกับลุงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ